Three, two, one.
สาขาการท่องเที่ยวค่ะ1 2 3ค่ะ
การเดินทางไปยังเขาสามมุขนะคะ
ก็ตอนนี้คนขับร้อนมากนะคะเพราะว่าทุกคนก็อัดกันมา 5-6 คนรถกันเดียวร้อนมาก
รถครอบครัว
รถครอบครัวรถครอบครัว รถครอบครัวอุ่นนะทุกคน ไปกันต่อดีกว่าครับ
นี่นะคะเพื่อนๆ เวลาเรามาเขาสามมุขเราก็ต้องมาศาลเจ้าแม่สามมุขนะคะ แต่ถ้ามาตอนกลางวันอะคือแบบ it's so damn hot มากๆค่ะเดี๋ยวเรามาตอนกลางคืนเนาะ
ก็จะเป็นศาลเจ้าแม่เขาสามมุขนะคะ โดยส่วนใหญ่คนก็จะมากราบไหว้บูชาเจ้าแม่ ซึ่งผู้ใดที่สำเร็จตามคำขอนะคะ ต้องซื้อประทัดแล้วก็สร้อยไข่มุกนะคะ มาถวายแก่เจ้าแม่ โดยส่วนทางด้านนอกนะคะ จะมีจุดที่ชมวิวนะคะ เป็นระเบียงชมวิวทะเลนะคะ ส่วนของด้านบนก็จะมีเป็น พระพุทธรูปแล้วก็พระโพธิสัตว์ไว้ให้สักการะค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาฟังตำนานของที่นี่กันนะคะ ตำนานนี้จะเกี่ยวกับความรักนะคะ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าหมูค่ะ เธอนั้นอาศัยอยู่กับยาย แล้วก็มีบุตรชายเป็นลูกของกำนันบ้านนางหินที่นี่ค่ะ มีวันหนึ่งมุกได้ไปเก็บว่าวแล้วแบบแสนเขาก็เลยมอบเป็นที่ระลึกให้ ทั้งคู่ก็เลยรักกัน แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักกันตลอดไปค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบแบบ happy ending ค่ะ
ก็คือ มุกได้รู้ว่าแสนจะไปแต่งงานกับคนที่มีฐานะต่างกัน มุกก็เลยมากระโดดหน้าผาที่นี่ค่ะ แล้วก็พอแสนรู้ว่ามุกมากระโดดหน้าผาก็เลยกระโดดหน้าผาตามค่ะ เลยเป็นที่มาของเขาสามมุกแล้วก็เป็นทะเลบางแสนค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นตำนานเกี่ยวกับความรักค่ะ ว่าแบบแสดงถึงความรักที่แบบมีแบบอมตะชั่วนิรันดร์คนก็เลยมาขอพรที่นี่เรื่องแบบขอให้รักกันนานๆอะไรอย่างนี้ค่อนข้างเยอะ
อย่างต่อมานะคะ อย่างเช่นพวกเราอะมาถ่ายตอนเที่ยงใช่ไหมก็แบบอาจจะมีความรู้สึกหิวหิวๆกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมาแนะนำร้านอาหารนะคะ
เรามาเริ่มต้นกันที่ร้านอาหารทะเลเขาสามมุขนะคะ เป็นร้านอาหารที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าแม่เขาสามมุข เป็นร้านอาหารชื่อดังย่านเขาสามมุขที่เปิดให้บริการมามากกว่า 30 ปีแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยมากิน เป็นร้านอาหารที่มีหลายโซนค่ะ มีโซน indoor ห้องแอร์สำหรับตอนกลางวันแล้วก็ตอนบ่าย แล้วก็มีโซน outdoor ให้แบบรับลมชมวิวกับริมทะเลนะคะ อาหารที่นี่จะเป็นอาหารแนวซีฟู้ดที่ทำออกมาแบบแนวบ้านๆนะคะ คนก็จะเยอะนะคะ
นี่แค่ร้านอาหารแรกนะคะ หัวยังเปียกขนาดนี้ ถ้าอีก 5-6 ร้านมันจะขนาดไหน
ร้านหยุด1วันครับ เรากะพามาดูคาเฟ่สามมุกนะคะ แล้วก็ ร้านจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าแม่เขาสามมุขพอดีเลย เป็นร้านคาเฟ่ที่ไม่ได้มีแค่พวกชานะคะ แต่ว่ามีพวกอาหารคาวยำแซลมอนสปาเกตตี้มีหลายอย่างเลยค่ะ ในตัวร้านจะออกเป็นแบบข้างนอกจะเป็นสีดำแต่ข้างในจะตกแต่งด้วยงานศิลปะ แล้วก็มีสีทอง มีงานศิลปะเยอะมากเลยค่ะ เป็นร้านที่น่าเข้ามากเลย แต่ว่า ร้านมันปิดนะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Open House Cafe นะคะ ร้านน่านั่งสไตล์ญี่ปุ่น มีมุมให้เลือกถ่ายรูปมากมายค่ะ โดยทางร้านจะมีที่นั่งชั้นล่างและชั้นบนนะคะ ชั้นล่างจะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์และที่นั่งของลูกค้าค่ะ ชั้นบนก็จะเป็นที่นั่งสำหรับลูกค้า แล้วสำหรับเมนูเครื่องดื่มและขนมสไตล์ญี่ปุ่นทางร้านก็มีให้เลือกมากมายนะคะ ใครสนใจก็มาทานได้ที่ร้าน Open House Cafe ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาดบางแสนนะคะ เป็นแลนด์มาร์คของบางแสนเลย ฝั่งนี้จะเป็นหาดวอนค่ะ ส่วนถ้าตรงนี้จะเป็นแหลมแท่ แต่ทะเลไปแล้ว
ค่ะสำหรับวันนี้ทางกลุ่มของเราก็
ขอจบแค่นี้นะคะ
ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย